การตรวจปิหกังหรือไต ไตมีสองไต ทางด้านขวาและด้านซ้าย ตรงบั้นเอวเข้าไปสองข้าง สำหรับกลั่นกรองน้ำปัสสาวะ รูปคล้ายเม็ดทองหลาง ต้นขั้วใหญ่ปลายเล็ก มีหลอดออกไปทั้งสองข้าง ทอดไปถึงกระเพาะปัสสาวะที่ท้องน้อย สำหรับให้น้ำปัสสาวะ เดินลงสู่กระเพาะเบา วิธีตรวจ ให้เอามือคลำ หรือกดที่ท้องน้อยที่หัวเหน่า ข้างหัวเหน่าขึ้นมา2 นิ้ว ทั้งสองข้าง ถ้าไตปกติ จะไม่ปรากฏเป็นก้อน หรือขอดแข็ง และให้ตรวจที่ตอนหลัง ตรงบั้นเอวทั้งสองข้าง อีกแห่งหนึ่ง ถ้าปกติ ในที่นั้นจะไม่มีการบวมหรือฟกช้ำ ลักษณะไตพิการ
1
ไตบวม จะมีอาการให้ตึงที่ข้างท้องน้อย เป็นก้อนแข็ง ยาวรี โตประมาณผลแตงกวาใบเล็ก ถ้ายืดท้อง จะเจ็บปวดเสียวที่ท้องน้อย ถึงบั้นเอว ให้ขัดแน่นในอก ส่วนข้างหลัง จะบวม เป็นลื่นๆทั้งสองข้าง เมื่อยปวดที่บั้นเอว ปัสสาวะไม่สะดวก ถ้าเป็นนานวัน ให้บวมทั้งตัว ตลอดหน้า มือ เท้าทั้งสองข้าง อ่อนเพลีย ไม่มีแรง
2
ไตอักเสบ เนื่องจากท้องน้อย หรือบั้นเอว ถูกของแข็ง จะเจ็บปวดท้องน้อย และบั้นเอว ปวดปัสสาวะ แต่ปัสสาวะไม่ออก หรือถึงออกก็ไม่มาก หยดย้อยเหมือนช้ำรั่ว และยังมีโรคอื่นๆอีกหลายอย่าง